สวัสดีค่ะเจอก,กันอีกแล้วนะคะทุกคนเห็นมีคนถามเข้ามาว่าพี่เป็นอะไรกับหอยทอดหอยทอดคิวออไรนั่งสาคคลิปิปหนึ่งอุ้ยหอยทอดอ้ยอุ้ยหอยทอดหอยทีหอย,หอยเอ้ยนี่ก็ไม่ได้ชอบกินหอยทอดนะแต่เข้าใจไหมวว่ามันติดปากสี่กรณีที่จะพูดหอยทอดหนึ่งตอนตกใจ ฮหอยทอดาองดาไอหอยทอดด้พ hey ี <tw os il> <beeping> ่ครับพี่ครับพี่อยากกินหอยทอดเหรอครับขอโทษครับ3ามช่อพี่ครับพี่ครับผมเอาดอกไม้มาฝากครับกรีบขอบคุณค่า ได้เองน่รักมากไอ้หอยทอดสรุปชมใช่ไหมครับสีอยากพูดก็พูดเจอมาหอยทอดด่าแมวหอยทอดหิวข้าวหอยทอดสะดุดหินหอยทอดเม้นมาหอยทอดและนี่ก็คือตัวอย่างเบาๆสำหรับคำพูดว่าหอยทอดสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด โอ้ยทาเป็นกําลังใจการทําคลิปให้เขาด้วยนะกิ๊กโอ้ยทา